แอร์สาวชาวญี่ปุ่นขายตัวต่อสู้มาตรการลดเงินเดือน แอร์โฮสเตสนิรนามชาวญี่ปุ่นเปิดเผยว่าเพื่อต่อสู้กับมาตรการลดเงินเดือน แอร์สาวชาวญี่ปุ่นได้ค่อยๆกลายเป็นสาวให้บริการทางเพศไปแล้ว จากคำแถลงการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น เงินเดือนโดยเฉลี่ยของแอร์โฮสเตสจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อปี ในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสาม ทำให้แอร์สาวหลายคนต้องหารายได้เสริมด้วยการขายบริการทางเพศ โดยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้ง แอร์สาวคนนี้ยังกล่าวต่อไปว่า เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสาวบริการวงในที่เริ่มมาแล้วหลายปีก่อนที่เธอจะเข้ามาทำงานในปี สองพันเจ็ด ผู้จัดตั้งสาวบริการวงในได้ถูกไล่ออกจากสายการบิน แต่ว่าเนื่องจากแอร์ที่ขายบริการยังทำงานอยู่ที่เดิม จึงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อการขายบริการ แอร์นิรนามอีกคนหนึ่งได้เปิดเผยว่า ช่วงระยะเวลาก่อนการบิน แอร์สาวจะเรียงแถวต่อหน้านักบินและผู้ช่วย จากนั้นนักบินจะส่งสัญญาณมือ อย่างเช่นถ้ายกนิ้วสี่นิ้วขึ้นถึงจมูก แปลว่าค้างคืนที่โรงแรม ค่าตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อย่างไรก็ตามคุณค่าของแอร์สาวจะหมดลงถ้าพวกเขาอายุเกิน สามสิบ ปี นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแอร์เก่าหลายคนได้ไปทำงานอยู่ในเขตกินซ่าในอาชีพสาวบริการ